Soft cream ที่เนี่ยความแปลกก็คืออันนี้ไม่เท่าไหร่มันก็เป็นรสธรรมดาสองรสชาตินี้ soft cream red pepper คือ soft cream โรยพริกป่น กับอีกอันหนึ่งคือ soft cream โรยพริกไทยดำแปลกไหมล่ะ นี่เลยบิวสั่งอันนี้เลย red pepper แบบพริกป่นแดงเขาจะมีให้เลือกได้3ระดับนี้คือความเผ็ด เล็กกลางใหญ่เอาบิวสั่งเอาแบบเบาๆแล้วกันเอาแบบกลางแล้วกันนะ ราคา300 เยนนี่เลยคือไอศครีม พริกป่น ที่แบบเผ็ดปานกลาง อ่ะ เราจะดูให้แหลกกันกับไอศครีมพริกป่นที่บ่อคามาโดะที่เบปปุนั่นเอง มัน soft cream อ่ะแล้วมันก็เผ็ดๆอ่ะ ความเผ็ดนี่คือมันไม่มีรสชาติอะไรอื่นเลยคือ เหมือนหยอกพริกเข้าปาก บอกตรงๆเลยว่าอย่าหาทำ
รสชาติเป็นไง
รสชาติคือเหมือนกินฝุ่น
ฮะฝุ่นพริกอะนะ
พริกใช่
เผ็ดไหม
เผ็ดพริกไงแต่ว่ามันไม่เผ็ดมากเพราะว่าพริกญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ค่อยเผ็ดอยู่แล้ว แต่อย่าหาทำเอาพริกป่นไทยมาใส่แล้วกันมันจะร้องจ้าทันที อันนี้คือความเผ็ดยอมรับได้ เขาอาจจะกินแบบว่ากินหวานๆกับเผ็ดเนี่ยเพื่อที่ไม่ให้มันเผ็ดมาก แต่ความเข้ากันคือหาอย่าทำหาอย่าได้ทำ อย่าหาทำ
ความคุ้มค่าเป็นไง300 เยน
ก็คือ คุ้มในการถ่ายคลิปให้ดูว่า ดูให้แหลกเป็นอย่างไร